สวัสดีครับ วันนี้พบผมอีกแล้วนะครับสำหรับช่อง Bas Fam Car นะครับและวันนี้ผมพาทุกคนมาเจอเจ้านี่อีกแล้วนะครับ เจ้าสุลต่านนะครับผมเป็นลูกค้าที่เข้ามาซื้อรถกับผมอีกแล้วนะครับ อันนี้นะครับคือ Everest Sport บวกแพ็กเกจนะครับราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,580,000 บาท ผมใช้คำว่าเท่านั้นเองแล้วกันนะครับ เพราะว่ากับเทคโนโลยีที่ให้มาเต็มๆแบบนี้ถือว่าคุ้มนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับว่า Everest Sport คันนี้มีการตกแต่งอะไรเพิ่มเติมเข้าไปบ้างนะครับเริ่มจากด้านหน้านะครับ ด้านหน้าคันนี้นะครับมีกระจังหน้า Victor V2 นะครับ เลือกไฟสีขาว 3 จุดเนาะแล้วก็มีการเว้ากล้องด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับส่วนโลโก้คำว่า Everest ก็ยังอยู่ที่ฝากระโปรงเนาะยังไม่ได้โดนตัดออกแต่อย่างใดอย่างที่ข่าวลือนะครับด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นครอบกันชนด้านล่างของ Victor นะครับ V2 เหมือนกันเลือกทำสี custom หน้าเป็นหน้าดำแบบนี้ตัดกับขาว ลูกค้าสามารถเลือกได้นะครับจะไม่เอาดำตรงนี้จะเอาเป็นสีขาวอะไรก็ว่าไปได้หมดนะครับ ตัวนี้ก็ยังมีกล้องเรดาร์ที่อยู่ด้านล่างนะครับ เป็น Adaptive Cruise Control ทำงาน Stop and Go อยู่ตรงนี้ เป็นตัวเรดาร์ทำงานจนถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ แล้วก็ควบคุมช่องเลน แล้วก็มีกล้องนะครับ ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้าตรงนี้จะจับการทำงานควบคู่กับตัวเซ็นเซอร์ที่ผมชี้ด้านหน้านะครับ ช่วยให้รถเบรกอัตโนมัติได้ Adaptive ได้ต่างๆนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นคิ้วล้อนะครับ ตัวสีดำแบะไปกับตัวรถ ผมเรียกว่าคิ้วล้อ 3 นิ้วแล้วกันนะครับเป็นคิ้วล้อของ Victor V2 เนาะแล้วก็แก้มข้างเป็นสีดำแบบนี้นะครับสำหรับตัวที่เป็น Euro 5นะ ตัวนี้จัดทรงลงล้อนะครับ ก็คือคันนี้นะครับใส่โช้ค Queen Series นะครับ พร้อมปีกนกลูกหมากกันโคลงปรับองศานะครับนะหมายถึงว่าปีกนกปรับองศาผมพูดรวบไปนะครับ ช่วยให้รถล้อเนี่ยไม่กินยางในนะครับขับอายุยืดการใช้งานได้เยอะขึ้นนะ และตัวนี้นะครับเป็นล้อแม็ก Wake Wheel เหมือนเดิม แต่เป็นลายใหม่ Limited เลยดีกว่านะลายใหม่ล่าสุดนะครับ ผมใช้คำนี้นะครับ ทุกคนอาจจะเห็นตามแอปต่างๆแล้วนะครับ ที่แสดงอาจจะโดนยิง ad กันบ้าง ตัวนี้เรียกว่า Wake Wheel VF 013 SUV นะครับ ตัวนี้เป็นลายใหม่เป็นสี Hyper Black ด้วยสวยมากนะครับ และความพิเศษของคันนี้นะครับ ล้อแม็กยางทำไมมันไม่ใช้ 275 เหมือนที่คลิปที่แล้วนะครับ ที่ผมรีวิวเจ้า Wildtrak ไปใช่ไหมคันนี้นะครับผมลูกค้าเน้นย้ำมานะครับว่าขอไม่เกินซุ้มนะครับ แต่อยากได้สุลต่านเนาะผมก็เลยใช้สเปค 265 นะครับทับ 50 R20 นะครับ สเปคนี้ก็จะพอดีซุ้มหล่อพอดีนะครับ ไม่ต้องล้นไม่ต้องเกินด้วยไม่มีปัญหากับ พี่ๆในเครื่องแบบด้วยนะครับ คันนี้นะครับก็ยังเป็นปั๊มเบรก Brembo นะครับเลือกทำสีเขียวมะนาวมาเลยแบบเต็มๆแบบนี้นะพร้อมมากับขนาดจานนะครับ 405 นะครับลายจาน Type 3นะอลูมิเนียม 6061 นะครับสวยมากนะ บอกเลยว่าคันนี้สุลต่านของแท้เหมือนกันนะครับไม่น้อยหน้าใครนะ ต่อมาครับ โหลด 2 นิ้วผมลืมบอกคันนี้มีการจัดทรงโหลด 2 นิ้วลงด้วยนะครับ คันนี้ก็มีการใส่คิ้วกันสาดมาให้ครับแล้วแต่ลูกค้าชอบไม่ชอบ request ได้นะครับใส่หรือไม่ใส่บอกได้เลย หูกระจกดำนะครับตัวรถเป็นสีอะไรก็ตาม Everest Sport หูกระจกก็จะเป็นสีดำ มี blind spot มาให้ด้วยนะครับในกระจกด้านข้าง ห้ามแซงขณะมุมอับสายตานะครับแล้วก็มีเบ้ารองมือเปิดสีดำเงานะครับอันนี้ลูกค้าชอบส่วนตัวเนาะ ก็ใส่ไปให้นะครับมาดูล้อหลังนะครับล้อหลังขาดไปไม่ได้เลยโช้คด้านหลังเนี่ยหน้าเป็น Queen แล้วหลังก็ต้องเป็น piggyback นะครับเป็น sub tank เป็นโช้คแก๊สนะ ปรับ rebound ได้8ระดับนะทั้งหน้าทั้งหลังนะครับแต่ข้างหลังจะเป็นการปรับระยะห่างของโช้คแก๊สนะครับ ให้นุ่มหนึบได้นะครับมาดูข้างหลังต่อ ล้อแม็กพูดไปแล้วนะครับตัวนี้ก็จะเป็น เบรก Brembo 4 pot มาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้านะครับ ขนาดจาน386นะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ลายจาน Type 3นะครับผมเบรกมือไฟฟ้าก็คือการทำงานก็คือ ไอ้ที่คุณดึงเบรกมือไฟฟ้านั่นแหละมันจะจับให้เฉพาะตอนคุณจอดหรือออกตัวนะครับระหว่างขับขี่อยู่ไม่มีการทำงานเกิดขึ้นนะครับอลูมิเนียม hub ก็จะเป็น601เหมือนเดิมนะครับแข็งแรงทนทานไม่มีสนิมแน่นอนนะครับและคันนี้ ที่ผมชอบพูดว่าเป็น Euro Five เนาะ คันนี้ก็จะมีน้ำยา AdBlue นะครับเติมเข้ามาต้องเติมทุกๆ 7,000 กิโลนะครับที่ขึ้นแสดงไปที่หน้าจอเนาะจะพูดว่าเป็นภาระของลูกค้าคนใช้ไหม ผมมองว่าแล้วแต่คนคิดนะครับผมขอไม่แสดงความเห็นเรื่องนี้นะ โอเคข้างหลังนะครับ ครอบกันชนท้ายวิกเตอร์มาแบบนี้นะครับพร้อมกับท่อสามารถเลือกได้จะเอาเป็นเลข8หรือจะเอาเป็นท่อ4 4 2 2ก็ได้แล้วแต่ได้หมดนะครับ คันนี้ก็มีการติดฟิล์มโซล่าการ์ดเข้าไปด้วยนะครับสวยงามมากๆนะเคลียร์สายตาเคลียร์สายตานะด้านหลังก็ตัว R ตัว E ดูเปิดได้เลยอย่างนี้นะครับ แบบนี้นะผมอาจจะกดพลาดไปหน่อยนะครับค่อยต้องกดโดนปุ่มเขาเนาะ ของเดิมเราก็คือลูกค้าหมดนะครับโช้คนะครับแล้วก็มี อะไรอะตัวเบรกเดิมนะครับ ประมาณนี้เลย มีการหนีบให้ด้วยนะ ดีมาก นะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กับช่อง Bas Fam Car นะครับอยากได้รถแต่งสวยๆแบบนี้ไปดูจากที่นู่นที่นี่มาเอ้ยแต่อยากซื้อกับผมนะย้ำนะครับทักมาหาผมที่เบอร์ขึ้นด้านล่างนะครับเดี๋ยวผมจะทำการตอบแอด คุณไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ตอนนี้สวัสดีครับ